แน่นอนนี่คือสคริปต์วิดีโอรีวิวเชิงลึกเกี่ยวกับ สองพันยี่สิบห้า Honda Click หนึ่งสองห้า i ความยาวประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย คำ โดยไม่มีหัวข้อไม่มีการแบ่งฉากและไม่มีคำบรรยายผู้ดำเนินรายการหรือนักพากย์ตามที่คุณต้องการพร้อมเขียนเป็นภาษาไทย ในปี สองพันยี่สิบห้า Honda ได้เปิดตัวคลิก หนึ่งสองห้า i รุ่นใหม่ล่าสุดที่มาพร้อมการปรับโฉมทั้งในด้านดีไซน์และเทคโนโลยีที่ตอบโจทย์กลุ่มผู้ใช้ในเมืองได้อย่างลงตัวคลิก หนึ่งสองห้า i รุ่นนี้ยังคงเน้นความคล่องตัวประหยัดน้ำมันและสมรรถนะที่ยอดเยี่ยมเช่นเดิม แต่สิ่งที่แตกต่างและโดดเด่นกว่าเดิมคือความสปอร์ตที่เพิ่มขึ้น พร้อมกับฟังก์ชันที่ทันสมัยมากขึ้นกว่าเดิมอย่างชัดเจน ดีไซน์ของคลิก หนึ่งสองห้า i ปี สองพันยี่สิบห้า มีการปรับโฉมให้ทันสมัยและเฉียบคมยิ่งขึ้น ไฟหน้าแบบเลดถูกออกแบบใหม่ให้มีความแหลมคมและส่องสว่างได้ดียิ่งขึ้น ช่วยเพิ่มทัศนวิสัยในการขับขี่ยามค่ำคืนอย่างปลอดภัย ไฟท้ายยังคงเป็นแบบเลดเช่นเดียวกันแต่เพิ่มลูกเล่นดีไซน์แบบ X-Shape ที่ทำให้ตัวรถดูมีมิติและความสปอร์ตที่ชัดเจนขึ้นกว่าเดิม ตัวถังได้รับการออกแบบใหม่โดยมีเส้นสายที่ไหลลื่นและเฉียบคมมากขึ้น ช่วยเพิ่มความรู้สึกทันสมัยเหมาะกับผู้ขับขี่วัยรุ่นและวัยทำงานที่ต้องการความโดดเด่นในทุกมุมมอง เครื่องยนต์ของ Honda Click หนึ่งร้อยยี่สิบห้า i สองพันยี่สิบห้า ยังคงเป็นแบบ อี เอส พี Enhanced Smart Power ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี สี่ จังหวะระบายความร้อนด้วยน้ำพร้อมระบบหัวฉีด พี จี เอ็ม เอฟ ไอ ที่ทำให้เครื่องยนต์ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ประหยัดน้ำมันและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากขึ้น การตอบสนองของคันเร่งก็ถือว่าไวและลื่นไหลตามสไตล์ของรถออโตเมติกคลาสนี้ โดยอัตราการกินน้ำมันอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบถึงห้าสิบห้า กิโลเมตร ลิตรซึ่งถือว่าประหยัดมากในกลุ่มรถออโตเมติกขนาดกลาง ระบบส่งกำลังยังคงใช้เกียร์อัตโนมัติ V-Matic ที่ให้การเปลี่ยนเกียร์นุ่มนวลและต่อเนื่อง เหมาะกับการใช้งานในเมืองที่ต้องมีการเร่งและเบรกบ่อยๆ ช่วงล่างด้านหน้าเป็นโช้คเทเลสโคปิก ส่วนด้านหลังเป็นแบบ unit swing ที่สามารถรองรับแรงกระแทกจากถนนที่ไม่เรียบได้ดี ทั้งยังช่วยเพิ่มความนุ่มนวลในการขับขี่บนถนนที่มีหลุมบ่อหรือเส้นทางขรุขระ ระบบเบรกเป็นดิสเบรกด้านหน้าและดรัมเบรกด้านหลัง ซึ่งเพียงพอกับน้ำหนักและกำลังเครื่องยนต์ในพิกัดนี้ อีกหนึ่งจุดเด่นของคลิก หนึ่งสองห้า i รุ่นใหม่นี้คือระบบ Smart Key หรือกุญแจรีโมทอัจฉริยะที่ช่วยเพิ่มความสะดวกสบายและปลอดภัยยิ่งขึ้น ไม่ต้องใช้กุญแจเสียบเหมือนเดิม แต่สามารถสตาร์ทรถและปลดล็อกแฮนด์หรือฝาถังน้ำมันได้เพียงแค่พกรีโมทไว้กับตัว ซึ่งถือเป็นฟีเจอร์ที่ในอดีตจะพบได้ในรุ่นพรีเมียมเท่านั้น นอกจากนี้ยังมีฟังก์ชัน Answer Back ช่วยให้ค้นหารถในลานจอดได้ง่ายขึ้นเพียงแค่กดปุ่มที่รีโมท หน้าจอเรือนไมล์ของคลิก หนึ่งสองห้า i รุ่นใหม่นี้ถูกปรับปรุงให้เป็นแบบ Full Digital แสดงผลได้ครบถ้วนทั้งความเร็วระยะทางระดับน้ำมันนาฬิกาและไฟเตือนต่างๆด้วยกราฟิกที่คมชัดแม้ในเวลากลางวัน และยังเพิ่มฟังก์ชันแจ้งเตือนการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องแบบอัตโนมัติ ซึ่งช่วยให้ผู้ขับขี่ไม่พลาดการดูแลรักษารถตามระยะ ความจุถังน้ำมันของรุ่นนี้อยู่ที่ ห้าจุดห้า ลิตร ซึ่งเพียงพอต่อการเดินทางในชีวิตประจำวันหรือวิ่งระยะไกลโดยไม่ต้องเติมน้ำมันบ่อย ช่องเก็บของใต้เบาะ U-Box ขนาดใหญ่พอจะใส่หมวกกันน็อกแบบครึ่งใบ หรือสัมภาระจุกจิกอื่นๆ ได้สะดวกโดย Honda ยังคงใช้ระบบบล็อกเบาะและฝาถังน้ำมันแบบแยกเพื่อเพิ่มความปลอดภัยและความสะดวกในการใช้งาน ในด้านความปลอดภัยคลิก หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ สองพันยี่สิบห้า ยังมาพร้อมกับระบบ Combi Brake System หรือ ซี บี เอส ซึ่งช่วยกระจายแรงเบรกไปยังล้อหน้าและหลังพร้อมกันเมื่อกดเบรกซ้าย ช่วยให้การหยุดรถมีความสมดุลและปลอดภัยยิ่งขึ้น โดยเฉพาะในกรณีเบรกกระทันหันที่ต้องการการควบคุมรถให้อยู่ตัวอย่างมั่นคง ล้อแม็กดีไซน์ใหม่ขนาด สิบสี่ นิ้วที่มาพร้อมยางแบบ tubeless ช่วยให้การขับขี่มั่นคงและลดโอกาสเกิดอุบัติเหตุจากยางรั่วแบบฉับพลันได้ดี อีกทั้งยังมีการปรับปรุงวัสดุภายในตัวรถ เช่นเบาะนั่งที่นุ่มขึ้นเบาะท้ายยกระดับเล็กน้อยเพื่อให้ผู้โดยสารนั่งได้สะดวกสบายยิ่งขึ้น รวมถึงพื้นวางเท้าที่กว้างและไม่เกะกะ ช่วยให้วางเท้าได้มั่นคงและไม่ลื่นในขณะขับขี่ สำหรับสีสันของคลิก หนึ่งสองห้า ไอ ปี สองพันยี่สิบห้า ก็มีให้เลือกหลากหลายมากขึ้นเช่นสีแดงดำ น้ำเงินเทา ขาวฟ้าและดำล้วนที่ทั้งหมดมาในโทนแบบด้านและเงาสลับกัน เพิ่มความหรูหราและสปอร์ตในแบบที่ไม่ซ้ำใคร ทั้งยังใช้การตกแต่งแบบกราฟิกใหม่ที่มีลวดลายคมชัด เพิ่มความรู้สึกเร้าใจให้กับตัวรถมากขึ้น เมื่อพูดถึงกลุ่มเป้าหมาย Honda Click หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ รุ่นนี้เหมาะอย่างยิ่งกับผู้ที่ต้องการรถจักรยานยนต์ออโตเมติกที่ใช้งานง่าย ทนทานมีดีไซน์ที่ทันสมัยพร้อมเทคโนโลยีที่ตอบสนองการใช้งานในชีวิตประจำวันได้อย่างครบถ้วน ไม่ว่าจะเป็นนักศึกษาวัยทำงานหรือแม้แต่คนที่ใช้งานเดินทางในเมืองเป็นหลัก ก็สามารถใช้รุ่นนี้ได้อย่างสบายและประหยัดค่าใช้จ่ายในระยะยาว ราคาเปิดตัวของ Honda Click หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ สองพันยี่สิบห้า นั้นอยู่ในช่วงประมาณ ห้าหมื่นสี่พัน ถึง หกหมื่น บาทขึ้นอยู่กับสีและอุปกรณ์เสริมแต่ละรุ่น ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับฟังก์ชันที่ได้รับ รวมถึงคุณภาพการประกอบที่ยังคงมาตรฐานของ Honda ได้อย่างน่าประทับใจ โดยรวมแล้ว Honda Click หนึ่งสองห้า ไอ รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า เป็นรถออโตเมติกที่ผสมผสานความลงตัวระหว่างดีไซน์ เทคโนโลยีและความคุ้มค่าทางเศรษฐกิจเหมาะสำหรับผู้ที่มองหารถที่ไม่เพียงแค่ใช้งานได้ แต่ยังมีสไตล์ที่ตอบโจทย์ยุคใหม่ได้อย่างสมบูรณ์แบบ หากคุณต้องการให้ปรับให้ยาวขึ้นหรือย่อให้สั้นลง หรือต้องการเวอร์ชันที่มีเสียงบรรยายแยกสำหรับ host หรือผู้ดำเนินรายการเพิ่มเติม แจ้งได้เลยครับ